น้ำเพียงแก้วเดียว อาจเปลี่ยนชีวิตที่แห้งแล้งให้กลับมาชุ่มฉ่ำได้จริงหรือ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แสงธรรมยามราตรี ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆ แห่งแสงสว่างในใจ ให้ทุกคนได้พักใจจากความวุ่นวาย แล้วรับฟังธรรมะที่เข้าใจง่าย ฟังได้ทุกวัย และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง หลายคนมองข้ามกิจวัตรเล็กๆ อย่างการเปลี่ยนน้ำถวายพระในตอนเช้า คิดว่าเป็นเพียงธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำตามกันมา แต่ท่านทราบไหมคะว่า เบื้องหลังความใสสะอาดของน้ำแก้วนั้น ซ่อนขุมทรัพย์ทางปัญญา และอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่จนน่าตกใจ วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในหยดน้ำว่าทำไมการถวายน้ำพระจึงเป็นกุญแจไขประตูสู่ความสุข และความสำเร็จที่ง่ายที่สุด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบและปัญญา ในหัวข้อ ทำไมต้องถวายน้ำหิ้งพระ ทำแล้วจะได้อะไร ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบ เรามักจะตื่นเช้ามาพร้อมกับความวุ่นวาย รีบอาบน้ำแต่งตัว รีบไปทำงาน จนบางครั้งเราก็ละเลยจุดศูนย์รวมจิตใจของบ้าน นั่นคือหิ้งพระ บางบ้านน้ำในแก้วแห้งขอด บางบ้านฝุ่นจับเกรอะกรัง หรือบางบ้านก็ปล่อยให้น้ำเน่าเสียคาแก้ว โดยหารู้ไม่ว่า นั่นคือภาพสะท้อนของชะตาชีวิตในขณะนั้น ทำไมน้ำแก้วเล็กๆ ถึงสำคัญนัก ในทางพุทธศาสนาและคติความเชื่อโบราณ น้ำคือสัญลักษณ์ของชีวิต คือความร่มเย็น และคือความบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าเปรียบเสมือนบ่อเกิดแห่งธรรมที่ชำระล้างจิตใจสัตว์โลก การที่เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการนำน้ำที่สะอาดที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด ไปถวายแด่ผู้ที่ประเสริฐที่สุด คือการตั้งโปรแกรมจิตของเราให้เริ่มต้นวันด้วยการให้และความเคารพ ซึ่งเป็นพลังงานบวกที่มีอานุภาพสูงมากค่ะ วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันว่า แค่น้ำแก้วเดียวนี้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณไปได้อย่างไร เพื่อให้เข้าใจถึงแก่นแท้ เราต้องลบความเข้าใจผิดบางอย่างออกไปก่อนค่ะ หลายคนสงสัยว่า พระพุทธรูปท่านไม่หิวไม่กระหาย ท่านเป็นอิฐเป็นปูน แล้วเราจะถวายน้ำไปทำไม ถวายไปท่านก็ไม่ได้ฉัน นี่คือความคิดแบบวัตถุนิยมค่ะ แต่ในทางจิตวิญญาณ การถวายของบูชาไม่ใช่เพื่อปรนเปรอพระพุทธเจ้า แต่เพื่อขัดเกลาจิตใจผู้ถวายต่างหาก การถวายน้ำคือการฝึกจาคะ หรือการสละออก ลองจินตนาการดูนะคะ น้ำเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สิ่งมีชีวิตขาดไม่ได้ การที่เราจัดหาน้ำดื่มที่สะอาด ปราณีตมาวางไว้เบื้องหน้าพระพุทธรูป เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ เปรียบเสมือนว่าท่านยังมีพระชนชีพอยู่ การทำเช่นนี้ทุกวันเป็นการฝึกให้เรามีใจที่ละเอียดอ่อน อ่อนโยน และไม่เห็นแก่ตัว เพราะเรายอมสละเวลา สละความขี้เกียจมาดูแลปรนนิบัติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และความละเอียดอ่อนนี่แหละค่ะ คือคุณสมบัติของคนที่จะประสบความสำเร็จ เมื่อใจเราเริ่มละเอียดขึ้น เราจะเห็นความหมายที่ซ่อนอยู่ในคุณสมบัติของน้ำ มีหน้าที่ชำระล้างความสกปรกฉันใด การถวายน้ำก็เพื่อเตือนใจให้เราชำระล้างกิเลสในใจฉันนั้น เวลาที่ท่านยกแก้วน้ำขึ้นจรดที่หน้าผาก ลองสังเกตใจตัวเองดูสิคะ วินาทีนั้น ความโกรธ ความโลภ หรือความเครียด มักจะเลือนหายไปชั่วขณะ เหลือแต่ความสงบเย็น น้ำยังมีคุณสมบัติในการเชื่อมประสานและปรับตัว น้ำอยู่ในภาชนะไหนก็เป็นรูปทรงนั้น เข้าได้กับทุกที่ การมองดูน้ำที่นิ่งสงบบนหิ้งพระ จึงเป็นการเจริญสติแบบหนึ่ง สอนให้เรารู้จักยืดหยุ่น รู้จักประสานรอยร้างในครอบครัว และรู้จักทำใจให้สงบนิ่งเหมือนน้ำในแก้ว ท่ามกลางโลกที่รุ่นวาย การมีจุดโฟกัสที่สงบนิ่งทุกเช้า คือการชาร์จแบตเตอรี่ทางจิตวิญญาณที่ดีเยี่ยมทีเดียว ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องของอานิสงส์หรือผลที่จะได้รับกันบ้าง ในพระไตรปิฎกมีการกล่าวถึงผลบุญของการถวายน้ำไว้อย่างชัดเจนและน่าอัศจรรย์ ผู้ที่หมั่นถวายน้ำด้วยจิตที่เลื่อมใส จะได้รับผลบุญถึง สิบ ประการหลักๆ ซึ่งจะขอยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือความคล่องตัว ท่านสังเกตไหมคะว่า น้ำมีสภาพไหลลื่น ไม่ติดขัด คนที่ถวายน้ำเป็นนิจ ชีวิตมักจะไม่ค่อยเจอทางตัน
เวลาเจอปัญหาก็มักจะมีทางออกไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำ การเงินที่เคยฝืดเคืองก็จะเลื่อนหมุนเวียนดีขึ้น ไม่ใช่เพราะปาฏิหาริย์เสกเงิน แต่เพราะจิตของผู้ถวายมีความเย็นและใส ทำให้เกิดปัญญาในการแก้ปัญหา และดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา เหมือนน้ำที่ไหลไปสู่ที่ต่ำ แล้วรวมตัวกันเป็นมหาสมุทร นอกจากความคล่องตัวแล้ว อานิสงส์ที่โดดเด่นมากอีกข้อคือความงามและผิวพรรณครับ ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้เลิศด้วยความงาม ว่ากันว่าท่านเป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใส เสียงไพเราะกังวาน ส่วนมาจากบุญที่ท่านหมั่นถวายน้ำดื่มและน้ำใช้แก่พระสงฆ์และวัดวาอาราม การถวายน้ำเปรียบเสมือนการให้ความชุ่มชื้น การให้ความสดชื่น ผลบุญจึงสะท้อนกลับมาที่ตัวผู้ให้ เป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพดูสดชื่นแจ่มใส ใครเห็นก็รู้สึกสบายตาสบายใจ เหมือนเห็นบ่อนน้ำใสกลางทะเลทราย คนที่มีผิวพรรณผ่องใสจากภายใน ย่อมเป็นที่รักและเมตตาของผู้พบเห็น นี่คือกฎแห่งกรรมที่สะท้อนผลตรงไปตรงมาค่ะ ให้ความสดชื่น ก็ได้รับความสดชื่น ขอพักเรื่องหลักการมาฟังเรื่องเล่าในตำนานที่ยืนยันอานุภาพของการถวายน้ำกันบ้างค่ะ มีเรื่องราวของพระศรีวลีเอตกทะ ผู้เลิศในทางโชคลาภ ก่อนที่ท่านจะมาเกิดเป็นพระศรีวลีในชาติสุดท้าย ในอดีตชาติหนึ่ง ท่านเกิดเป็นชาวบ้านธรรมดา วันหนึ่งท่านเห็นพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์เดินทางมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยและกระหายน้ำ ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ท่านจึงขวนขวายหาน้ำผึ้งและนมสด มาผสมถวายเป็นน้ำปานะแด่พระพุทธองค์และหมู่สงฆ์ ด้วยอานิสงส์ของการดับกระหายคลายร้อนให้แก่ผู้ทรงศีล ส่งผลให้ท่านเวียนว่ายตายเกิดในสุคติภูมิ และเมื่อมาเกิดเป็นพระศรีวลี ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปในที่ธุรกันดารเพียงใด ท่านไม่เคยอดอยากเลย จะมีเทวดาและมนุษย์นำข้าวปลาอาหารและน้ำดื่มมาถวายเนืองนองเสมอ เพราะแรงบุญที่ท่านเคยให้ความอิ่มหนำสำราญแก่ผู้อื่นไว้นั่นเอง จากเรื่องของพระศรีวลี เราจะเห็นว่าการถวายน้ำไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยครับ ยิ่งถ้าเราถวายด้วยความประณีต เช่นใช้น้ำที่สะอาดที่สุด กรองอย่างดี หรือน้ำเย็นที่ชื่นใจ อานิสงส์ก็จะยิ่งทวีความประณีตมากขึ้น ท่านผู้ฟังลองนึกดูสิครับ เวลาเรากระหายน้ำมากๆ แล้วได้ดื่มน้ำเย็นเจี๊ยบ มันชื่นใจแค่ไหน การถวายน้ำพระก็ควรทำด้วยความรู้สึกแบบนั้นค่ะ อย่าสักแต่ว่ารองน้ำประปาใส่แก้วแล้ววางโครมลงไป แต่ให้ทำด้วยความตั้งใจว่า ขอถวายน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุดนี้ เพื่อบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ความประณีตของจิตในขณะทำจะส่งผลให้ชีวิตของท่านมีความละเอียดอ่อน ได้รับแต่ของดีๆ มีคุณภาพ ไม่ต้องไปใช้ของเหลือเดนใคร นี่คือผลของการทำทานด้วยความเคารพค่ะ อีกหนึ่งเรื่องเล่าที่ใกล้ตัวเข้ามาหน่อยเป็นเรื่องเล่าจากครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเล่าถึงลูกศิษย์คนหนึ่งที่มีนิสัยใจร้อน ขี้โมโห และชีวิตครอบครัวร้อนเป็นไฟ ทะเลาะกับสามีทุกวัน การเงินก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ให้วัตถุมงคลอะไร แต่ท่านให้การบ้านไปข้อหนึ่ง ท่านบอกว่าทุกเช้าให้ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวให้สะอาด แล้วเปลี่ยนน้ำถวายพระพุทธรูปที่บ้าน โดยขณะที่รินน้ำให้ทำใจให้เย็นเหมือนน้ำ แล้วอธิษฐานขอให้ใจร่มเย็นเป็นสุข ลูกศิษย์คนนี้ทำตามด้วยความศรัทธา เชื่อไหมครับว่าผ่านไปเพียงหนึ่งเดือน ชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่เพราะน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่เพราะทุกเช้าเขาได้ฝึกข่มใจและเจริญเมตตาผ่านสายน้ำ ความใจร้อนลดลง สติมามากขึ้น เมื่อไม่ทะเลาะกัน ครอบครัวก็มีความสุข การงานก็ราบรื่นขึ้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า น้ำบนหิ้งพระคือกุศโลบายในการปรับฮวงจุ้ยชีวิตครับ น้ำในทางฮวงจุ้ยสื่อถึงการเงินและการไหลเวียน หากน้ำบนหิ้งพระสกปรก แห้งขอด หรือเหม็นเน่า ก็เท่ากับเราปล่อยให้พลังงานการเงินในบ้านหยุดนิ่งและเน่าเสีย การเปลี่ยนน้ำทุกวัน คือการกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนของพลังงานใหม่ๆ เป็นการบอกจักรวาลว่าบ้านหลังนี้พร้อมรับสิ่งใหม่ๆเสมอ และน้ำที่สะอาดใสแจ๋ว ยังช่วยสะท้อนพลังงานด้านลบให้ออกไปจากบ้านครับ
ทำให้บ้านดูสว่างไสวมีชีวิตชีวา สมาชิกในบ้านก็จะพลอยได้รับอิทธิพลของความสดชื่นนี้ไปด้วย มาถึงตรงนี้หลายท่านอาจสงสัยว่า แล้วน้ำที่ลาลงมาจากหิ้งพระควรเอาไปทำอะไร เททิ้งลงท่อระบายน้ำเลยได้ไหม ขอเรียนท่านผู้ฟังด้วยความเคารพว่า อย่าเททิ้งเด็ดขาดค่ะ เพราะน้ำที่ผ่านการถวายพระ สวดมนต์ และตั้งไว้ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ซึมซับพลังงานบวกและพุทธคุณไว้เต็มเปี่ยม กลายสภาพเป็นน้ำมนต์โดยธรรมชาติ น้ำนี้คือยาขนานเอกทางใจค่ะ โบราณท่านสอนว่าเมื่อลาลงมาแล้ว ให้นำมาดื่มกินเพื่อความสิริมงคล ชำระล้างโรคภัยไข้เจ็บทางภายใน หรือนำไปผสมน้ำอาบเพื่อล้างซวย ล้างอัปมงคล หรืออย่างน้อยที่สุด หากทานไม่หมด ให้นำไปลดต้นไม้ครับ ต้นไม้จะเจริญงอกงามดีมาก ถือเป็นการส่งต่อความชุ่มชื้นคืนสู่ธรรมชาติ เป็นบุญต่อที่สอง มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอานุภาพของน้ำล้างจากหิ้งพระ หญิงชราคนหนึ่งป่วยกระสับกระแสะ รักษาแผนปัจจุบันก็ไม่หายขาด ลูกหลานจึงลองนำน้ำที่ถวายพระพุทธรูปองค์ประธานที่บ้าน ซึ่งตั้งจิตอธิษฐานขอพรไว้มาให้คุณยายดื่มทุกวัน พร้อมกับให้คุณยายสวดมนต์ตามกำลัง ปรากฏว่าอาการป่วยทางกายค่อยๆทุเลา ที่สำคัญคือใจของคุณยายมีพลังมากขึ้น มีความหวัง มีความสดชื่น หน้าตาผ่อนใสขึ้น นี่คืออำนาจของพุทธานุภาพที่ซึมซับอยู่ในโมเลกุลของน้ำ ผสมผสานกับศรัทธาของผู้ดื่ม กลายเป็นโอสถทิพย์ที่รักษาใจและกายไปพร้อมกัน นอกจากอานิสงส์ต่อตัวเองแล้ว การถวายน้ำยังเป็นการบูชาเทวดาที่รักษาบ้านเรือนด้วยครับ ท่านอาจไม่ทราบว่าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลบ้านท่าน ไม่ได้ต้องการเครื่องเซ่นไหว้ราคาแพง แต่ท่านปรารถนาจะเห็นผู้อยู่อาศัยมีจิตใจที่เป็นกุศล การที่เราปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเป็นนิจ เทวดาจะรู้สึกอนุโมทนาและชื่นชม บ้านหลังนั้นจะมีกลิ่นหอมแห่งศีลธรรม เทวดาจะอยากเข้ามาคุ้มครองดูแลให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายและอัคคีภัย การถวายน้ำจึงเหมือนการเปิดประตูต้อนสิ่งดีๆเข้ามาสู่บ้าน เป็นการผูกมิตรกับโลกทิพย์อย่างแยบคาย
ขั้นตอนการถวายน้ำที่ถูกต้องเพื่อให้ได้ผลสูงสุดต้องทำอย่างไร เริ่มต้นที่ภาชนะครับ แก้วน้ำต้องสะอาด ไม่มีรอยร้าว ไม่มีคราบชาหรือกาแฟ การใช้แก้วที่สะอาดสะอ้านบ่งบอกถึงความเคารพอย่างสูง ท่านลองนึกดูว่าถ้าเราจะเอาน้ำไปเสิร์ฟแขกผู้ใหญ่ เราจะกล้าใช้แก้วบิ่นดินไหม พระพุทธเจ้าทรงเป็นยิ่งกว่าแขกผู้ใหญ่ ดังนั้นต้องประณีตที่สุดครับ ต่อมาคือน้ำควรเป็นน้ำดื่มที่เราดื่มกินจริงๆ ไม่ใช่น้ำก๊อกที่เปิดทิ้งๆขว้างๆ และควรเป็นน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้อง ไม่นิยมถวายน้ำร้อน เพราะน้ำร้อนสื่อถึงความรุ่มร้อน ส่วนน้ำเย็นสื่อถึงความรุ่มเย็นเป็นเคล็ดลางอย่างหนึ่ง เมื่อเตรียมของพร้อมแล้ว ขั้นตอนสำคัญคือการวางจิตครับ ก่อนวางแก้วน้ำให้ยกขึ้นจรดหน้าผาก กล่าวคำถวายในใจสั้นๆว่า ข้าพเจ้าขอถวายน้ำดีมอันบริสุทธิ์นี้ บูชาแด่พระพุทธเจ้า ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีความร่มเย็นเป็นสุขเหมือนดั่งน้ำนี้ด้วยเถิด การอธิษฐานจิตกำกับ คือการกำหนดทิศทางของบุญให้พุ่งตรงไปสู่เป้าหมาย หากเราทำแบบขอไปขอมา บุญก็ได้แบบขอไปขอมา แต่ถ้าทำด้วยความตั้งใจและศรัทธา พลังงานจะเข้มข้นและส่งผลเร็วค่ะ มีคำถามว่าต้องเปลี่ยนน้ำทุกวัน มีคำตอบคือควรทำทุกวันค่ะ เพราะเราดื่มน้ำทุกวัน ร่างกายต้องการน้ำใหม่ทุกวัน จิตใจก็ต้องการการดูแลใหม่ทุกวันเช่นกัน การเปลี่ยนน้ำทุกวันตอนเช้าเป็นการสร้างวินัย เป็นการเริ่มต้นวันด้วยชัยชนะเหนือความขี้เกียจ แต่ถ้าหากไม่อยู่บ้านหลายวันหรือมีความจำเป็นจริงๆ ก็อนุโลมได้ แต่ขอให้เก็บแก้วเปล่าออก ไม่ควรตั้งแก้วที่มีน้ำแห้งขอดทิ้งไว้ เพราะมันดูแห้งแล้งและหดหู่ กลับมาเมื่อไหร่ค่อยเริ่มถวายใหม่ทันที ท่านผู้ฟังครับ ลองมองย้อนกลับไปดูคนที่ประสบความสำเร็จ
หรือเศรษฐีที่มีความสุขส่วนใหญ่ เขามักจะมีห้องพระที่สะอาด สงบ และมีการดูแลอย่างดีเยี่ยม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่มันคือศาสตร์แห่งพลังงาน การที่เขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างน้ำถวายพระ สะท้อนว่าเขาเป็นคนใส่ใจในทุกเรื่อง ทั้งเรื่องงาน เรื่องลูกน้อง และเรื่องครอบครัว คุณสมบัติของความใส่ใจนี่แหละค่ะ คือกุญแจไขความสำเร็จที่แท้จริง การฝึกจากจุดเล็กๆ บนหิ้งพระ จะขยายผลไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในโลกภายนอก วันนี้หากท่านฟังจบแล้ว ลองกลับไปสำรวจหิ้งพระที่บ้านดูนะคะ แก้วน้ำขุ่นมัวหรือยัง น้ำแห้งหรือยัง ถ้าใช่ พรุ่งนี้เช้าลองลุกขึ้นมาเปลี่ยนน้ำพระด้วยความตั้งใจใหม่ ลองทำติดต่อกันสักเจ็ดวัน แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงในใจท่าน ท่านจะรู้สึกว่าใจเย็นขึ้น มีสติมากขึ้น และอาจจะมีเรื่องราวดีๆ เล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้นในชีวิต เช่น หาของเจอ ได้รับข่าวดี หรือเจรจางานราบรื่น นั่นคือสัญญาณว่ากระแสบุญเริ่มหมุนเวียนแล้ว บทสรุปของการถวายน้ำพระ ปริมาณน้ำหรือราคาของแก้ว แต่อยู่ที่ใจที่บริสุทธิ์ของผู้ถวาย น้ำแก้วเดียวสามารถพาเราเดินทางจากความวุ่นวายไปสู่ความสงบ จากความเร่าร้อนไปสู่ความร่มเย็น และจากความขาดแคลนไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ ขอให้ท่านได้พบกับความสุขสงบในชีวิตอย่างแท้จริง และทุกลมหายใจ ด้วยอำนาจบารมีแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระรัตนตรัยอันเลิศล้ำ ขอโปรดเมตตาประทานพรให้ทุกท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคภัยและภยันอันตรายทั้งปวง ขอให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ค้าขายรุ่งเรือง การงานก้าวหน้า คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาโดยเร็วพลัน หากท่านรู้สึกเป็นมงคล ขอเชิญพิมพ์สาธุเพื่อรับพรอันประเสริฐนี้ร่วมกัน และหากท่านอยากมีธรรมะดีๆ ไว้เติมพลังใจในทุกๆวัน ขอฝากกดติดตามช่องแสงธรรมยามราตรีไว้ในความเมตตาด้วยนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ